กราบสวัสดีครับตรวจผลหวยมาเลย์ประจำงวดวันที่8พฤษภาคมครับก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผู้ท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยมาเลย์ประจำวันทุกงวดนะครับผลหวยมาเลย์ออกประจำวันพุธ และเสาร์อาทิตย์นะครับผลหวยมาเลย์ประจำงวดวันที่8พฤษภาคมครับเลข3ตัวบนออก722 722เลข2ตัวล่างออก88 88ฟังอีกครั้งนะครับผลหวยมาเลย์ประจำงวดวันที่8พฤษภาคมครับเลข3ตัวบนออก722 722เลข2ตัวล่างออก88 88ครับขอทุกท่านโชคดีมีชัยถูกหวยกันทั่วหน้านะครับ
เสียงกุญแจดัง